สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้วนะคะฝนมารายงานตัวพร้อมรายงานข่าวบันเทิงกันละอ่ะข่าวแรกวันนี้สตาร์ทกันเลยนะคะ จะไปที่คู่พี่น้องคู่ซี้คู่นี้นะคะ แอนทองประสมแล้วก็เจมส์จิรายุนั่นเองค่ะสองคนนี้เขาเพิ่งไปวิ่งมาราธอนมาที่ประเทศญี่ปุ่น ระยะทางเนี่ยก็มาราธอนเลยค่ะ 42 กิโลเมตรนะคะโอ้โหบอกเลยค่ะพี่แอนเขาก็มาเล่าประสบการณ์สุดโหดครั้งนี้ให้เราได้ฟังกันนะคะ ซึ่งพี่แอนเนี่ยเขาบอกมานะคะว่าหนุ่มเจมส์จิอะไปวิ่งแล้วกลายเกือบจะเกลียดเจมส์จิไปซะงั้น เอ้าทำไมล่ะงั้นล่ะคะพี่แอนคะเพราะว่าทางระยะทางเอ่ยอากาศเอ่ยมันสุดโหดเหลือเกิน จนทำให้พี่แอนเนี่ยบอกว่าขอห่างจากการวิ่งมาราธอนไปสักพักละกันค่ะ ห่างกันสักพักเพลงนี้ต้องมาละ ช่วงนี้นะคะพี่แอนเขาก็แอบซุ่มมีลูกด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่ภาพบรรยากาศวิ่งมาราธอนก่อนนะ บอกเลยค่ะว่าสนุกสนานน่าดู ตอนนี้อากาศที่ญี่ปุ่นคือหนาวเย็นมากๆนะ แล้วก็ต้องวิ่งด้วยระยะทาง 42 กิโลเมตรนี่คือสุดโหดจริง ๆนะคะมาที่เรื่องลูกของพี่แอนโปรยมาแบบนี้หลาย ๆ คนก็เอ๊ะยังไงลูกพี่แอนนี่น่ารักมากๆเลย ไม่ใช่ลูกใครที่ไหนนั่นก็คือลูกหมานั่นเอง ซึ่งก็โดนหนุ่มเจมส์จิเขาเนี่ยแหละค่ะไซโคให้ไปซื้อหมาด้วยกันนะคะเหตุเพราะว่าหนุ่มเจมส์เขาไปเห็นว่าพี่แอนเนี่ยตั้งหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปน้องหมาก็เลยคิดว่าเอ๊ะพี่แอนเนี่ยน่าจะอยากเลี้ยงน้องหมาหรือเปล่าแหมพี่แอนเขาก็บอกเลยนะคะว่ามีลูกแบบงงๆกันไปเลยจ้าแต่ก็ซื้อมาด้วยกันนะคะ ซื้อมาเป็นคู่พี่น้อง เพศผู้กับเพศเมียนะคะ ก็คืออยู่กับพี่แอนตัวหนึ่งอยู่กับเจมส์จิตัวหนึ่งนะคะ ส่วนที่พี่แอนเขา confirm ใน IG ถึงแฟนสาวนอกวงการของหนุ่มเจมส์จิว่าสาวโฟมอ่ะเรียกว่าลูกสะใภ้คุณผู้ชมจ๋าน้องโฟมคนนี้นะคะ เรียกว่าลูกสะใภ้พี่แอนเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องเป็นโฟมนี่แหละค่ะที่จะเอาหนุ่มเจมส์จิอยู่นะคะอุ๊ยหวานไหมล่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าพี่แอนการันตีขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเสียงสัมภาษณ์ของพี่แอนแล้วก็เจมส์จิคุณผู้ชมสามารถรับชมรับฟังกันแบบเต็มๆได้เลยที่ Facebook Fanpage 9 Entertain นะคะ ส่วนตอนนี้เราไปต่อที่คู่เพื่อนซีคู่จิ้นคู่นี้นะคะพีพีกับบิวกิ้นเขาออกงานคู่กัน เวลาที่เขาให้สัมภาษณ์กันนักข่าวนะก็จะมีแบบความหยอกเอิญความเคมีเข้ากันน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ ล่าสุดแฟนๆก็อยากจะรู้ค่ะว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานของทั้งคู่ร่วมกันอีกนะคะ เดี๋ยวไปฟังดูค่ะว่าจะน่ารักเบอร์ไหน
พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
ช่วงอะไรน่ะ อันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
คอนเฟิร์มชัดๆจากปากคู่ซี้อย่างหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์หลังเอ่ยปากแซวพีพีกฤษฏ์กลางวงสัมภาษณ์ก็เพราะว่าพีพีน่ะเขาโกอินเตอร์ไม่พักหลังบินไปร่วมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์หรูที่สหรัฐอเมริกา งานเดี่ยวน่ะก็ว่าเยอะแล้ว แต่พอถามถึงงานคู่ก็ให้บทสัมภาษณ์นี้เป็นหลักฐานละกันเนาะ
เธอจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ mega star
ฮะ เล่นถ้าเล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลย ชวนฉันสิ
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
ได้อยู่แล้ว
งานคู่ก็ต้องอดใจรอกันนิดหนึ่งแต่ที่ไม่ต้องรอก็คือผลงานเพลงใหม่ของหนุ่มพีพีกฤษฏ์ที่เจ้าตัว confirm ปีหน้ามาแน่นอนจ้า
น่ารักเนาะคู่นี้เวลาที่เขาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเราเห็นแล้วเราก็ happy ค่ะย้อนไปที่คู่แรกกันหน่อยนะคะคู่พี่น้องเพื่อนซีก็คือพี่แอนกับว่าเจมส์จีที่เขาไปวิ่งมาราธอนด้วยกันตอนนี้เสียงสัมภาษณ์มาแล้วเดี๋ยวไปฟังกันก่อนดีกว่านะ ฟังก่อนใครเลย
เออ ก็ใช่อ่ะ เกรงใจจังเลย
ไม่ได้หรอก
จะเกรงใจอะไรพูดไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหมเออ
ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เขาเป็นลูกสะใภ้แอนค่ะ
ลูกสะใภ้คนนี้เป็นไงบ้างคะพี่แอน
น่ารักก็เขาก็เอาเจมส์อยู่อะเนาะเออ
เฮ้ย ผมไม่ได้เลวร้ายครับ
เออ
เป็นคนดีผมเป็นคนดีอยู่แล้ว
คือต้องเขาคนเดียวเท่านั้นในโลกใบนี้
โอ้โห
ในโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเจมส์คือคุมยากมาก
ชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คุมยากมากจริงค่ะ
คือตอนแรกอะผมอะอยากได้หมาใหญ่อยู่แล้วแล้วก็กำลังแบบทำบ้านอยู่อะไรเงี้ยบ้านจะเสร็จแล้วทีเนี้ยผมอะแอบไปเห็นในหน้าจอมือถือเขาอะเป็นพันธุ์นี้แล้วก็เลยเฮ้ยเราจะซื้อพันธุ์นี้พอดีเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยแม่ผมแบบจะซื้ออันนี้เอาไหมจะซื้อด้วยกันไหมอะไรเงี้ย
เป็นไงล่ะ คือแค่ทำเป็นหน้าจอเฉยๆไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ <laughs>
เราคือเราก็ตีความไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับใช่
เปล่าๆจริงๆตั้งไว้อยู่แล้ว เขาตีความ ก็เดี๋ยวไปฝากเจมส์ค่ะ
นั่นไง
พอบ้านเขาใหญ่โตมาก เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราฝากให้น้องเลี้ยงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
แต่มันไม่ได้ทำให้เราอยากอยู่บ้าน
ดูเขาเห็นสัมภาษณ์กันแบบนี้นะคะก็รู้เลยนะคะว่าเป็นคู่พี่น้องที่ซีกันสุดๆรู้ทุกเรื่องกันจริงๆนะคะคราวนี้ไปต่อที่พระเอกสุดฮอตคนนี้บอยปกรณ์นั่นเองค่ะเขาอยู่กับวิก3พระราม4เนี่ยโอ้มานานนะ15 ปีแล้วนะคะใกล้จะหมดสัญญาแล้วค่ะหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าบอยจะต่อสัญญาหรือเปล่านะวันนี้บอยจะตอบแบบเคลียร์ชัดทุกประเด็นเลยค่ะ
อยู่ใต้ชายคาวิกพระราม4มานานถึง 15 ปี ล่าสุดพระเอกสุดเกรียนบอยปกรณ์ประกาศว่าเพิ่งหมดสัญญากับต้นสังกัดมาได้สัปดาห์แล้ว และตอนนี้กลายเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว ส่วนเหตุผลที่ไม่ต่อสัญญานั้นเจ้าตัวบอกว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น มุมมองในชีวิตก็เปลี่ยนไป รวมถึงอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
แค่เราก็ เป็นว่าจากเคยมีสังกัดก็แค่ไม่มีสังกัดแค่นั้นเองครับแล้วก็อาจจะได้ไปเจอผมใน ช่องทางอื่นๆที่ไม่เคยเห็นมากขึ้นแค่นั้นเองครับแต่ว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของการ plan ชีวิตอะผมก็ไม่ได้ plan อะไรต่างจากเดิมเลยเพราะว่างานของผมก็ยังเป็นการแสดงเหมือนเดิมยังเป็นออกอีเวนต์ถ่ายโฆษณาอะไรก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็ไม่ได้แบบการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน คือผมกับช่องก็แบบโอ้โฮ ผมโตกับช่องได้โอกาสจากช่องอะไรเยอะมากทุกคนรู้จักผมวันนี้ก็มาจากช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายอย่างผมแบบ งานเงินแบบว่าแต่ละปีมันมีงานอะไรของช่องบ้างมันก็เหมือนกับฝังในตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็มีบอกผู้ใหญ่ที่ช่องครับก็แบบว่าก็ถ้าเกิดมีอะไรให้ผมแบบกลับไปช่วยได้ผมก็ยินดีเสมอครับผม
แก๊งกวนคนดีที่ไหนจะตามมาไหมครับตามไปแบบของพี่เกรซอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> คิดว่าไม่น่านะไม่น่าเท่าที่รู้ครับ เพราะแต่ละคนเหมือนกับสัญญาก็ยัง มีอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกัน ใช่ก็คงต้องแบบมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆมากมายหรือว่าไปหาอะไรแบบใหม่ๆทำบ้างอะไรแค่นั้นเองครับ
ส่วนธุรกิจครอบครัวอย่างสตูดิโอที่ขยายใหญ่โต พร้อมยังซื้อตึกเพื่อ renovate ให้เช่าถ่ายละคร แล้วก็ภาพนิ่งย่านลาดพร้าวนั้น หนุ่มบอยก็ได้ขยายที่ทางรองรับลูกค้าที่หลากหลายขึ้น ส่วนงบที่บานปลายจนใครๆเขาลือว่า 50 ล้านนั้น หนุ่มบอยรีบบอกว่าไม่จริงไม่จริงนะจ๊ะ
ก็ขอให้กิจการปังๆนะคะ ส่วนเรื่องของงานแสดงตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วนะคะ แฟนๆ ก็รอติดตามชมผลงานแบบหลากหลายรูปแบบของบอยปกรณ์ได้เลย ส่วนตอนนี้เราไปที่พี่บ๊วยเชษฐวุฒินะคะ เราก็ได้ทราบข่าวของพี่บ๊วยนะว่าเขาป่วยหนัก แอดมิดที่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหเป็นสัปดาห์เลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็มาอัปเดตอาการป่วยให้เราได้ฟังกันในรายการตกมันบันเทิงใช่ไหมวันนี้ค่ะพี่บ๊วยโชว์สปิริตนะ ถอดสายน้ำเกลือออกงานเป็นครั้งแรกค่ะ
หลังล้มป่วยด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดจนต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานถึง 9 วัน ล่าสุดพิธีกรมากความสามารถบ๊วยเชษฐวุฒิก็ออกงานด้วยสีหน้าสดชื่นขึ้น พร้อมกับเปิดใจว่าอาการป่วยหนักถึงขั้นผ่าตัด เพราะตรวจพบฝีในตับขนาด 5.7 เซนแม้จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล เพื่อยาฆ่าเชื้อวันละ 1 ชั่วโมงทุกวันค่ะ
ก็ถือว่ายาตอบสนองตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาอยู่ครับ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ ยาฆ่าเชื้อจะดีที่สุดคือให้ตามกระแสเลือดก็ต้องยังคงให้อยู่ ก็ต้องรอร่างกาย recover ตัวเองออกมา
ไปโรงพยาบาลยังต้องไป recheck อ๋อต้องไปทุกวันด้วย
ไปโรงพยาบาลทุกวันนะ ไปทุกวันใช่ครับ ก็วันละชั่วโมงครับ
คุณหมอบอกไหมคะว่าต้องให้ไปนานแค่ไหน
ก็ประมาณถึงประมาณกลางเดือนนี้ครับโอ้ใช่สงสัยอาจจะเครียดเยอะด้วยครับทำงานหนักมีความเครียดก็ว่ากันไปครับไม่รู้สัญญาณ คือเราติดเชื้อในกระแสเลือดเราไม่รู้ว่าเรากินของดิบ ซึ่งก็ไม่ได้กินของดิบ รู้ว่าความตุยมันอยู่ใกล้ๆกันเราเท่านั้นเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเตือนว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรามันเหมือนแข็งแรง แต่พอจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับ คือไม่ได้หวั่นครับ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดมานั่งกลัวมันก็กลายเป็น พารานอยไปเปล่า
พิธีกรอารมณ์ดียังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ก็ตกผลึกในชีวิต หันมาดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น เพราะอายุที่ใกล้เลข 5 แล้วจะบู๊เหมือนตอนหนุ่มๆก็คงจะไม่ได้ค่ะ
เห็นพี่บ๊วยไม่สบายเนี่ยเราต้องกลับมามองตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรในร่างกายสักเล็กน้อยก็ต้องเอ๊ะและถ้ามันไม่หายก็ต้องรีบไปหาหมอนะคะอย่างพี่บ๊วยเนี่ยกว่าจะทราบว่าเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหก็ผ่านไป5วันแล้วเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนายเตเทนเป็นห่วงทุกคนนะคะคราวนี้ค่ะมาที่ไวรัลดังไอโทพระแม่ไอโทพระแม่ลักษมี about you ลักษมี about you เพราะว่าหลายๆคนก็ทราบกันดีนะว่าถ้าหากว่าขอพรเรื่องความรักก็ต้องไอโทพระแม่ลักษมีใช่ไหมแต่ล่าสุดแจ็คกี้ชาคารีนเขาเอาฮาค่ะเอาพวงมาลัยเนี่ยไปมอบให้กับองค์แม่บีมาติกาเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีว่าบีมาติกาเนี่ยหาผู้ดีๆให้กับเพื่อนๆในวงการบันเทิงเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นคู่ของแก้มบุ๋มกับพี่พีชใช่ไหมคะทีนี้คนที่ตกเป็นข่าวกับแจ็คกี้อย่างปออรรณพเนี่ยเห็นแล้วจะว่ายังไงคะ
ถึงจะไม่เปิดตำหนักแต่ก็ทำเอาคนโสดนะอยากไปขอคู่กับองค์แม่บีมาติกากันเพียบ หลังเป็นแม่สื่อให้สาวแก้มบุ๋มกับหนุ่มพีทครองรักหวานชื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสาวสายหาแจ็คกี้ชาเคอลีนที่ไม่พลาดดอดไปหาแม่บีกับเขาด้วยเหมือนกัน เอาแล้วอย่างเนี้ยหนุ่มปออรรณพที่แฟนคลับอุตส่าห์ต่อเรือให้พายคู่กันจะน้อยใจไหมเนี่ย
คือเห็นอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะไปแบบหาพี่บีเพราะว่าวันนั้นเหมือนชวนนางจะชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับผมว่าเขาก็ไปขำๆแหละ เฮ้ยหรือว่าจริงวะ ยังไง
เรามีการใต้โต๊ะพี่บีไหมว่าขอเป็นฉันได้ไหม
ยังไม่รู้จักพี่บีเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองถามแล้วว่าเป็นไงพี่บีใต้โต๊ะอ่ะแต่ก็คือตอนแรกไม่รู้นะว่า ไปหาพี่บีคืออะไรอ่ะ คือเราไม่ได้ตามแบบเรื่องพี่แก้มบุ๋มพี่พีอะไรอย่างเงี้ยไปหาพี่บีคืออะไรวะ ก็เลยงงๆอ๋อพอเห็นรูปปั๊บเห็นคนมาเม้นว่าแบบอ๋อน่าจะเกี่ยวกับปัญหาคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเค ไม่เป็นไรถ้าคือจริงๆเขาอ่ะไม่ต้องหาพี่บีก็ได้เขาหาได้ง่ายๆอยู่แล้วคนจีบเต็มไปหมดเวลาคนอื่นเข้ามาบางทีเขาก็ไม่รู้เพราะว่า เขาอาจจะมี feel แบบ สนิทกับคนง่ายแบบเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องลองเช็คตัวเองดูนิดนึงว่ามีใครเข้ามาจีบหรือบ้างไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปหาพี่บีเนาะแต่ไม่ตอบไลน์คนนู้นคนนี้ก็ไม่ได้ไง
และอะไรคะที่ทำให้เราทั้งสองคนยังไม่ขยับความสัมพันธ์เข้าหากัน
มันเป็นเรื่องของเวลามั้งครับเพราะว่าเราก็อายุก็ประมาณนี้กันแล้วเนาะคือ ทั้งผมและเขาเนี่ยผมว่า step ที่จะสมมติ อยากจะมีใครสักคนหรือว่าคบเป็นแฟนจริงจังเนี่ย ทั้งผมก็มองถึงอนาคตแหละว่าไม่ได้อยากแบบคบแล้วเลิกคบแล้วเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแจ็คกี้ก็คิดแบบเดียวกันว่าถ้าคบกับใครก็มองถึงแบบอยากจะใช้ชีวิตคู่ไปนานๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขา เป็นคนอยากแต่งงานอะแล้วก็อยากมีลูกอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเขาจะหาใครสักคนหนึ่งก็คงต้องให้ชัวร์ๆกันก่อนอะไรเงี้ยครับ
งานนี้หนุ่มปอเขายืนยันว่าถ้าแจ็คกี้เจอหนุ่มที่รักและหวังดี ก็ต่อให้ไม่ใช่ตัวเองก็ยินดีด้วยอยู่แล้วจ้า
หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันและที่สำคัญห้ามพลาด Your Boy TJ ก็จะมาโชว์เพลงสดๆในรายการของเรากับเพลงไม่ติดนะจ๊ะ 11:30 เจอกันช่อง 9 กด 30 คืนนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ